วันนี้เราก็จะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนแบรนด์ที่ชื่อว่า LETV นะครับ ซึ่ง LETV ตอนที่เปิดตัวมาเนี่ยนะฮะก็ฮือฮานะครับสำหรับการโฆษณาว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ไร้ขอบจอนะครับ แต่ความจริงก็ จะเรียกอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะฮะก็เรียกว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เกือบจะไร้ขอบจอแล้วกันนะครับ สังเกตเห็นว่ามีขอบสีดำๆนะฮะตามขอบอยู่เล็กน้อยนะฮะ วันนี้เรามีอยู่ สอง รุ่นด้วยกันที่เราจะมาพูดก็คือ LETV ONE ธรรมดาตัวที่จับอยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น LETV วัน เอส นะครับ ฮะเราให้ดูรหัสนะครับที่หลังกล่องแล้วกัน LETV วัน ธรรมดาตัวนี้นะครับรหัสหลังกล่องจะเขียนว่า เอ็กซ์ หกร้อย นะครับ เอ็กซ์ หกร้อย นะครับส่วนตัว LETV วัน เอส นะครับเป็นตัวที่ออกมาใหม่นะครับตัวนี้รหัสหลังกล่องจะเขียนว่า เอ็กซ์ ห้าร้อย นะครับเขียนว่า เอ็กซ์ ห้าร้อย นะฮะ เริ่มต้นนะฮะเรามาดูที่ แพ็กเกจกันก่อนนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าตัว LETV วัน เนี่ย มันหนากว่านะครับ มันมีอะไรอยู่ใต้กล่องนะฮะมีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มจาก LETV วัน ธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ สิ่งที่ได้มานะครับจากแพ็กเกจเลยก็คือเราจะได้เคสนะครับเป็น เคส โพลีคาร์บอเนตหรือเคสอะคริลิกนะฮะเป็นโพลิเมอร์นะครับเป็นเคสแบบแข็งๆสีใสๆนะครับใส่เข้ามาในแพ็กเกจให้เราเลยนะครับเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็ข้างในก็ไม่มีอะไรครับมีแค่ หัวชาร์จนะครับแล้วก็อุปกรณ์ชาร์จสายชาร์จนะฮะเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ Type C นะฮะตัวนี้ ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จเนี่ย ก็เป็นตัวธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะฮะชาร์จได้ที่ ห้าโวลต์ สองแอมป์นะครับหรือประมาณ สิบ สิบ วัตต์นะครับ ส่วนเจ้าตัว LETV วัน เอส นะฮะ ก็ไม่มีเคสแถมมาให้นะฮะตัวนี้ที่เราได้มาก็คือเป็นเป็นสีออกทองทองนะฮะเงินเงินทองทองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเนี่ยมีอะไรนะครับทำไมกล่องมันถึงหนาจังเลย ก็มีสายนะตัวนี้ไม่มีตลับซะแล้วนะครับก็เป็นสายชาร์จ สามจุดศูนย์ เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะหนาขึ้นนะ สายมันมีความแข็งแรงแล้วก็หนาขึ้นนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้นี่เองนะฮะดูนะครับ ตัว charger นะครับโอ้ตัวใหญ่มากนะครับเนี่ยหยิบจับนะครับได้ถนัดมือนะครับตัวนี้เป็นฟังก์ชัน Quick Charge นะครับดังนั้นนะฮะตัวนี้ก็จะ สามารถชาร์จได้ที่กำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ วัตต์นะครับถือว่าสูงมากนะครับแล้วก็จากที่เราอ่านรีวิวมาเนี่ยเขาบอกว่าสามารถที่จะชาร์จที่ ภายในภายใน ห้า นาทีนะครับสามารถ แบตเตอรี่อยู่ได้ไปอีกสามชั่วโมงอะนะฮะก็ เป็นฟังก์ชันที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับนอกจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องกันแล้วกันนะครับว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาสำหรับตัว LETV วัน เอส ตัวใหม่นี้นะครับ ตัว แรกก่อนละกันพูดถึงนะครับ body เนี่ย LETV วัน หรือ เอ็กซ์ หกร้อยเนี่ยนะฮะมันจะออกโค้งๆหลังเต่านะฮะตรงๆหลังเต่านะครับ แล้วก็ขอบด้านข้างเนี่ยนะฮะก็เป็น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 โลหะเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะโดยรอบนะครับ มีน้ำหนักค่อนข้างหนักนะครับ แล้วก็มีการ วางตำแหน่งปุ่มกดนะครับ ไว้ด้านซ้ายนะครับปุ่ม volume นะครับด้านซ้าย ปุ่ม power ด้านขวานะฮะด้านบนก็เป็น ตัว หูฟังนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นตัว คือตัวเนี้ย LETV LETV เป็นตัวรีโมทได้ด้วยนะครับรีโมททีวีรีโมทแอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีแอปที่สามารถจูนได้ด้วยนะครับนะ โอเค เป็นอินฟราเรดด้านหลังนะครับ กล้องเป็นแบบนี้นะฮะ ส่วนตัว LETV วัน เอส ตัวใหม่นะครับ body ครับ บางลงนะฮะ แล้วก็น้ำหนักเบานะครับ เบา แต่ว่ายังคงลักษณะของเฟรมด้านข้างนะครับ ที่เป็นโลหะนะครับ โดยรอบเลยนะฮะ แล้วก็มีเพิ่มเข้ามาก็คือเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะฮะ นะครับ ตำแหน่งกล้องนะครับ เปลี่ยนมาวางด้านมุมนะครับ นะ ด้านมุมมุมมุมของตัวเครื่องนะครับ กล้องหน้าเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีตำแหน่งเซ็นเซอร์แสงนะครับ เปิดมาดูในส่วนของ ROM กันดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็น ROM เอ่อ Official ตัวรหัส E นะครับ ที่เรา ได้มาจากเดิมๆจากโรงงานเลย แต่ว่าเรามาทำการครอบตัว Launcher ลงไปเนี่ย Launcher อย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็น Google Air นะครับ Android Launcher เนี่ยนะครับ คล้ายๆกับ Google Now นั่นแหละครับ Google Now Launcher นั่นแหละฮะ ก็ มันจะ ปิดทับตัวแอป แล้วก็ฟีเจอร์บางอย่างที่เป็นของภาษาจีนได้ส่วนหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาลง Google Installer อย่างเงี้ยนะครับ ลง Google Installer เพื่อลงเจ้าตัว Play Store นะครับ พอเรามี Play Store เสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถที่จะโหลดนะครับแอปต่างๆได้นะครับ แล้วก็ ROM ตัวนี้นะครับยังไม่มีภาษาไทยนะครับ แต่ว่าเราลงแป้นพิมพ์ที่มีภาษาไทยลงไปให้นะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ไทยอ่านไทยได้ปกติเลยนะครับ เพียงแต่ว่าตรง setting เท่านั้นเองนะที่มันจะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ROM อย่างเนี้ยที่มาเดิมๆเนี่ยมันสามารถที่จะอัปเดต นะครับระบบ ผ่านเจ้าตัว System Update นะครับผ่าน โอ ที เอ ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เราอัปเดตให้เราให้เรียบร้อยแล้วเป็นตัวปัจจุบันแล้วนะครับ ก็อัปเดตได้เรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเขามีแจ้งเตือนเข้ามานะครับ ความจริงแล้วเนี่ย ROM ของ แอล อี เนี่ยเขาก็มี Developer นะครับ ฝรั่งเนี่ยเขากำลังพัฒนาอยู่ให้มันมี Multi Language อย่างตัวเนี้ย LETV วัน เนี่ย ตัวเนี้ยนะมีภาษาไทยแล้วนะ ก็คือมีฝรั่งเขา เขาเขาทำไว้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเราออกจากร้านเนี่ยเราจะลงเป็นตัวเดิมๆให้นะครับ ก็คือมีภาษาไทยเลย แต่มีข้อเสียก็คือมันไม่สามารถอัปเดต โอ ที เอ ได้ แล้วก็ สอง ก็คือเอ่อถ้าเราจะอัปเดตเนี่ยเราต้อง manual update ก็คือเราต้องไปตามโหลดไฟล์ zip นะครับ มาเข้า recovery ตัวใหม่นะครับ ที ดับเบิลยู อาร์ พี recovery แล้วก็ flash ROM ตามที่เขาออกมาใหม่ๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย service จบก็คือมันจะอัปเดต ผ่านเอ่อ โอ ที เอ ให้เราตลอดนะครับ เมื่อใดที่มันมีแจ้งเตือนนะครับ มันก็จะง่ายต่อการใช้งานนะครับ จุดที่เพิ่มเติมสำหรับ LETV วัน เอส เนี่ยก็คือเรื่องกล้องนะครับ ปรับปรุงนะฮะ รู้สึกว่ามันจะสวยขึ้นนะครับ แล้วก็แล้วก็โอ้ดูดูดูสดใสขึ้นนะครับ ดีขึ้นนะฮะ แต่ว่าจากที่เราดู ROM แล้วเนี่ย ROM มันไม่ต่างกันหรอก แต่ว่ามีความรู้สึกว่าความไหลลื่นแล้วก็ การ การตอบสนองต่อ touch เนี่ยของตัว LETV วัน เนี่ยตัวธรรมดาเนี่ยมีความรู้สึกว่ามัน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 เร็วกว่านิดนึงนะครับ มันเร็วกว่าตัว LETV วัน เอส นิดนึงไม่แน่ไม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 ่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นการหน่วงของการเขียน ROM หรือเปล่านะแต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันมันมัน touch แล้วมันไปเร็วกว่านะครับนิดนึงนิดนึงนะครับเอ่อ body ก็หนักกว่าด้วยนะ ถ้าเป็นตัว LETV วัน ธรรมดานะครับ ถ้าใครชอบแนวเนี้ยนะก็ซื้อไปก็มีเคสมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็ก็ก็โอเคนะครับ แต่ว่าคือฮาร์ดแวร์ทั้งสองตัวนี้คือมันเท่ากันนะครับ ก็คือเป็น เป็น ซี พี ยู MediaTek ตัวใหม่นะ Helio Helio เอ็กซ์ สิบ นะครับนะแล้วก็ RAM สาม นะครับ ส่วน ROM เนี่ยมันมีให้เลือกนะครับ อย่างตัวนี้ที่เราเอามาเนี่ยมันเป็น ROM สามสิบสองจิกนะความจุ สามสิบสอง แต่ตัวนี้เป็นความจุ สิบหก มันมีให้เลือก สิบหก อ่า สามสอง หกสี่ นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ อยากจะเล่นตัวไหนนะครับ ถ้า ใคร สนใจนะครับ เจ้าตัว สมาร์ทโฟน LETV นะครับ ก็สามารถติดตามเราได้นะครับที่เพจ LETV Thailand นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเริ่มรีวิวให้เพื่อนๆนะครับ ในกลุ่มเล็กๆนะที่เริ่มสนใจสมาร์ทโฟนนะครับ แบบนี้นะก็เดี๋ยว คลิปหน้าเราก็จะมาพูด ในเรื่องอื่นๆแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ